อุปกรณ์การฉาบนะครับ คือเจียงไม้ครับเจียงฉาบปูนครับ กับกระบะปูนครับผมวิธีการฉาบนะครับ ต้องราดน้ำแข็งก่อนนะครับราดน้ำแข็งให้ชุ่มนะครับ ปูนหมาดแล้วปาดสามเหลี่ยมนะครับปาดเพื่อให้หยาดหน้ามันเสมอกันนะฮะ